คุณเคยดูแมตช์ยิงจุดโทษที่ลุ้นจนหัวใจจะหลุดออกมาบ้างไหม นี่แหละครับ การดวลเดือดของทีมชาติสหรัฐอเมริกากับคอสตาริกา ในรอบก่อนรองชนะเลิศโกลด์คัพที่แฟนบอลต้องจดจำไปอีกนาน เริ่มเกมมาคอสตาริกาขึ้นนำก่อน นาทีที่ สิบสอง จากลูกจุดโทษของฟรานซิสโก คาโว แต่ก่อนหมดครึ่งแรก อเมริกาก็ตอบโต้ได้สำเร็จ ดิเอโก ลูน่ายิงประตูแรกในนามทีมชาติ ตีเสมอ หนึ่ง ต่อ หนึ่ง ครึ่งหลังเปิดมาได้ไม่นาน แม็กซ์ แอปสเตน บรรจงแปบอลเสียบตาข่ายจากแอสซิสต์ของมาลิกทิวแมน พลิกให้สหรัฐขึ้นนำสองต่อ หนึ่ง แต่คอสตาริกาไม่ยอมง่ายๆ นาทีที่ เจ็ดสิบเอ็ด อลอนโซ มาติเนสซ้ำบอลจากจังหวะรีบาวด์ตีเสมอ สอง ต่อ สอง จนต้องตัดสินกันด้วยการดวลจุดโทษทันที เพราะตามกฎโกลด์คัพจะไม่มีต่อเวลาพิเศษในรอบนี้ ช่วงยิงจุดโทษ ความตึงเครียดพุ่งถึงขีดสุด จอห์นโทคินมีโอกาสยิงปิดเกมในรอบที่ ห้า แต่เคเลอร์นาวาสนายทวารจอมเก๋าคอสตาริกา ปัดออกได้อย่างเหลือเชื่อ แต่ฮีโร่ของสหรัฐกลับกลายเป็นแมตต์ฟรีส มือกาวที่โชว์ฟอร์มเทพ เซฟลูกโทษไปถึง สาม ครั้ง รวมลูกสำคัญของแอนดี้โรฮาส ก่อนที่ดาเมียนดาวส์จะกดประตูชัยในรอบที่ หก ส่งสหรัฐเข้ารอบตัดเชือกแบบสุดระทึก ที่น่าทึ่งคือ ทีมชาติสหรัฐขาดผู้เล่นหลักหลายคน ทั้งพูลิซิช แมคเคนนี่ มูซา เวอา และเรนาส่วนคอสตาริกาก็ขาดตัวหลักเพียบ แต่ทั้งสองทีมก็สู้กันเต็มที่ สร้างเกมสุดมันให้แฟนบอลกว่า สามหมื่นสองพัน คนในสนามที่มินนิแอโพลิส รอบสองรองชนะเลิศ สหรัฐจะพบกัวเตมาลา ขณะที่อีกสายเป็นเม็กซิโกปะทะฮอนดูรัส ก่อนชิงชนะเลิศที่ฮิวสตัน วันที่ หก กรกฎาคมนี้ แล้วคุณล่ะ คิดว่าสหรัฐจะไปถึงแชมป์ได้หรือไม่ คอมเมนต์มาคุยกันด้านล่าง และอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ เราจะได้ไม่พลาดทุกไฮไลท์เด็ดครับ